สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับในช่วงค่ำคืนที่จะถึงนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าสโมสรลิเวอร์พูลมีโปรแกรม ในนัดส่งท้ายในการลงอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่น ซึ่งเราก็จะเปิดบ้านแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมแกร่งจากลาลิก้าสเปนก็คือแอตเลติก บิลเบานั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งการอุ่นเครื่องถือว่าจะเป็นการลงเล่น 2 เกมรวดเลยนะฮะของสโมสรลิเวอร์พูล เกมแรกเนี่ยเราจะเริ่มในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับเกมที่2เนี่ยเราก็จะเริ่มตี 2นะครับตรงกับเวลาบ้านเรา ซึ่งคาดการณ์ว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะมีการแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีมนะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะใช้งานนะครับในการลงทำการแข่งขันเพื่อป้องกันแชมป์ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2025 ถึงฤดูกาล 2026 เราก็จะได้เห็นภาพตัวจริงนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริง ที่จะใช้สู้ศึกนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะถึงนี้ น่าจะเห็นชัดเจนนะครับในเกมแรก ส่วนเกมที่2กุนซืออาร์เนอร์สล็อตน่าจะให้โอกาสพวกดาวรุ่งแล้วก็ตัวสำรองในการลงทำการแข่งขันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่พวกเราจะต้องจับตามองนะครับ แน่นอนนะฮะมันคือคำถามลิเวอร์พูลสามารถที่จะเสริมทัพได้แบบน่ากลัวมากๆทั้งคุณภาพทั้งในเรื่องของราคาของผู้เล่นที่เสริมเข้ามา อย่างจอร์จี้มาบาดัชวิลลี่ ฟิมปงเคอร์เคสฟอเรนเวียตและก็เจ้าฮูโก้เอกิติเก้ แต่ละชื่อนะครับท่านผู้ชม มันเต็มไปด้วยคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเอาการทีเดียวนะครับท่านผู้ชมซึ่งหลายคนก็จับตามองว่า กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ด้วยระยะเวลาในการเตรียมทีม ไม่นานนะฮะท่านผู้ชมเขาจะมีวิธีการในการหลอมรวมนักเตะใหม่กับนักเตะเก่า ให้เล่นได้อย่างเข้าขากันเนี่ย เขาจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหน ต้องดูฟอร์มของพวกเขาในการลงเล่นในนัดในค่ำคืนนี้ที่จะถึงนะครับท่านผู้ชม ผมมองว่ามันบ่งบอกถึง ฝีมือของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตอย่างแท้จริงนะครับและก็เราต้องดูว่านักเตะใหม่ของพวกเราจะมีการปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้รวดเร็วขนาดไหนใครที่ปรับตัวเข้าแล้วใครที่ยังจะต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้เวลาในการปรับตัวมันจะเห็นชัดมากๆในเกมที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับผมนะผมมองว่า แท็กติก นะครับหรือว่าวิธีการหรือว่ากลยุทธ์ที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อต จะ ใช้ในการให้นักเตะของพวกเราเนี่ยใช้งานหรือว่าลงเล่นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ มันมีกลยุทธ์มันมีกลเม็ดเด็ดพายยังไงกันบ้างนะครับนะทีเด็ดของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะถูกนำมาใช้ นะฮะเราก็จะได้เห็นในเกมอุ่นเครื่องใน นัดที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราผ่านเกมอุ่นเครื่องกันมาเราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาเห็นแนวคิด เห็นวิธีการเห็นไอเดียอันสุดแสนที่จะบรรเจิดของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตมาแล้ว ทั้งการให้ลองเจ้าไรอันกาเวนแบกมาเล่นเป็นเซนเตอร์ การลองเจ้าดอมนะครับโดมินิกโซบอสไลมาเล่นเป็นแบ็คขวา การให้วาตารุเอนโดนะครับลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ การ ดันเจ้าโดมินิกโซบอสไลนะครับขึ้นสูงนะฮะจากตำแหน่งแบ็คขวาขึ้นสูงไปเป็นกองหน้าในการยิงประตู การได้เห็นทางฝั่งของฟลอเรนเวียตลองเล่นเป็น false nine นะครับ ซึ่งรูปแบบหลากหลายวิธีการนะครับที่เราได้เห็น นะแน่นอนในเกมที่จะถึงนี้มันจะเป็นการสรุปหลอมรวมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาไว้ในเกมสุดท้ายนี่แหละท่านผู้ชมเราจะได้เห็นภาพชัดเจนว่า คืนนี้นะครับแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมันคือรูปร่างหน้าตาของแท็กติกที่จะนำไปใช้ ในการสู้ศึกในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ฟุตบอลถ้วยต่างๆนะครับทั้ง AFF ครับทั้งคาราบาวครับเราก็จะเห็นภาพพวกนี้เกิดขึ้น ซึ่งผมบอกกันเลยว่ามันน่าดูน่าชมมากๆนะครับท่านผู้ชม อ่ะคราวนี้เรามาพูดถึง ทางฝั่งของ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่ คาดการณ์ว่าจะเป็นผู้เล่นในฝัน 11 ผู้เล่นในฝันในการสู้ศึกในฤดูกาลนี้นะครับผมมองว่าผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็คือทางฝั่งของอลิสันเบเกอร์นี่แหละ ซึ่งก่อนหน้านี้อลิสันเบเกอร์นะครับก็ได้เดินทางออกจากแคมป์การฝึกซ้อมเพราะว่าปัญหาส่วนตัว อันสืบเนื่องมาจากคุณภรรยาของพ่อหมีของพวกเราเข้ารับการผ่าตัดด่วน ทำให้อลิสันเบเกอร์จะต้องเดินทางนะครับเพื่อไปดูแลภรรยา ในช่วงของการผ่าตัดซึ่งการผ่าตัดก็ผ่านไปด้วยดีนะครับมีการอัปเดต อาการของภรรยาของอลิสันเบเกอร์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆอลิสันเบเกอร์นะครับเดินทางกลับมาสมทบกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมในนัดนี้คิดว่าอลิสันเบเกอร์น่าจะได้ลงยืนเป็นตัวจริงเพื่อมีการร่วมเล่นกันกับเพื่อนร่วมทีมนะครับในการเตรียมทีมในช่วง นัดสุดท้ายในช่วงนี้นะครับ เซนเตอร์แบ็กก็น่าจะเป็นเวอร์จิลฟานไดยืนคู่กับน้องโคนาเต้ และแบ็กซ้ายนะครับนะซึ่งผมมองว่าหลายๆเกมที่ผ่านมามันค่อนข้างชัดเจนว่าเจ้ามิลอสเคอร์เกสสามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงนะครับแทนร็อบโบและก็แทนทางฝั่งของซีมิกัตได้นะครับแบ็กซ้ายจะเป็นมิลอสเคอร์เกสส่วนแบ็กขวานี่แหละน่าสนใจมากๆนะครับเกมที่ผ่านมาดูเหมือนว่าทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะยังมั่นใจในตัวของคอเนอร์แบดลีย์ให้ลงก่อนนะครับ ต้องลุ้นกันระหว่างคอนเนอร์แบดลี่และเจเรมี่ฟิมปงนะครับแบ็คขวาคนใหม่ของพวกเรานะฮะว่าสุดท้ายแล้ว ในนัดนี้นะครับในช่วง 5 ทุ่มเนี่ยกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะส่งใคร อาจจะเซอร์ไพรส์ส่งเจ้าฟิมปงลงเล่นนะครับก่อนทางฝั่งของคอนเนอร์แบดลี่ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะเรายังไม่ได้เห็นนะครับภาพตรงนั้นหลายเกมที่ผ่านมาก็จะเป็นคอนเนอร์แบดลี่ลงก่อน นะครับนะซึ่งเราก็ต้องลุ้นกันนะครับเป็นตำแหน่งที่จะต้องมีการเขาเรียกว่าเดาใจทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคนใดที่ชอบแบดลี่หรือว่าชอบฟิมปงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะว่าลองเดาใจดูนะครับว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะเลือกใครนะครับส่วนผมเนี่ยในตัวผมเนี่ยผมมองว่าในนัดนี้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตน่าจะลองส่งฟิมปงลงก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าภาพที่ฟิมปงลงเล่นนะครับกับเซนเตอร์แบ็กกับกองกลางตัวจริงกับทางฝั่งของโมซาร่า มันยังไม่ค่อยเห็นเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าในนัดนี้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตน่าจะลองดูนะครับว่าฟิมปงถ้ามายืนตรงแบ็คขวาได้เล่นร่วมกับโมซาร่าเล่นร่วมกับทางฝั่งของไรอันกาเวนแบกหรือฟอเรนเวียตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับน่าดูน่าชมมากๆแดนกลางนะครับสำคัญอีกแล้วนะฮะ เราได้เห็นโดมินิกโซบอสไลได้ลงเล่นก่อนนะฮะก่อนเจ้าแมกกาด้วยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญ เราจะดูว่า กองกลางสุดท้ายแล้วเนี่ยฟอร์เรนเวียตมาแน่ๆนะครับเป็น playmaker หมายเลข10นะครับหมายเลข6ก็คือมิดฟิลด์ตัวรับผมยังมั่นใจว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะใช้งานทางฝั่งของน้องไรอันกาเวนแบก และหมายเลข8นี่แหละท่านผู้ชมที่ทุกคนกำลังจับตาดูระหว่าง โซโบ กับแมกกาใครจะได้ลงเล่นซึ่งทั้งสองคนเนี่ยผมมองว่าเขามีจุดเด่นค่อนข้างต่างกันโซโบมีพลังงานอันล้นเหลือในการ pressing ในการวิ่งนะครับพลังงานของเขา มันช่วยได้มากๆนะครับในการเล่นเป็น box to box ก็คือหมายเลข8ขึ้นลงนะครับจังหวะลุกสามารถวิ่งสอดจากด้านหลังขึ้นไปด้านหน้าได้ด้วยพลังงานอันล้นเหลือของเขาเกมรับเขาสามารถใช้พลังงานของเขาวิ่งลงมาช่วย แต่นะฮะมันมีปัญหาเขาจะด้อยกว่าในเรื่องของทักษะส่วนตัวซึ่งผมมองว่าแมกกาเนียนกว่านะครับในเรื่องของการรับการส่งในเรื่องของ ไอเดียต่างๆในการเล่นนะครับแมกกาเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นไหลดีมากกว่าทางฝั่งของโซโบก็อยู่ที่ว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตชอบแบบไหนชอบพลังงานนะครับหรือว่าชอบมันสมองนะฮะตรงนี้ต้องดูชั่งใจมากๆว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะลองแบบไหนจะลองให้แมกกาลงมาเล่นหรือเปล่าซึ่งแน่นอนเราก็ยังไม่ได้เห็นแมกกาเพราะว่าเขาเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาและก็เพื่อ เมื่อนัดที่แล้วเนี่ยก็ได้ลงชิมลางในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับมารินอสผลงานของเขาก็ไม่เลวทีเดียวนะสำหรับแมกกานะครับต้องดูว่า ในนัดนี้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะโซโบหรือแม็กกานะครับในส่วนตัวของผมผมยังมองว่านะฮะทางฝั่งของโซโบเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสมากกว่าทางฝั่งของแม็กกานะครับท่านผู้ชมในการเล่นเป็น box to box หมายเลข8ด้วยพลังงานของเขาที่มันล้นเหลือมากๆเราเห็นเขาเล่นแบ็คขวาแล้ววิ่งสอดจากด้านหลังขึ้นไปยิงประตูไปแล้วนะครับในนัดอุ่นเครื่องที่เจอกับสโต๊กนะครับในนัดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เห็น box to box วิ่งสอดไปรับบอลจากโมซาลาในการเปิดนะครับ เปิดข้ามลายกองหลังเนี่ยเราก็ได้เห็นมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมผมก็เชื่อว่าในนัดนี้น่าจะยังเป็นโซโบได้โอกาสก่อนแล้วก็ แม็กกาอาจจะได้รับโอกาสในเกมที่2ก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้คือเดาใจนะท่านผู้ชมอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้ส่วนกองหน้านะครับสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูก็คือเจ้าฮูโก้เอกิติเก้ในรายงานข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคได้รายงานออกมาน่าสนใจมากๆและเราก็ได้เห็นภาพการฝึกซ้อมของไอ้หมอนี่นะฮะท่านผู้ชมเอ็กโคนี่บอกว่าโอ้โหนักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่ปรับตัวได้เร็วเหลือเกินนะครับเหมือนกับว่าเขาเล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยมาอย่างยาวนาน 4-5 ปี ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเขาเพิ่งจะย้ายมาได้ไม่กี่อาทิตย์นั่นเองแต่เขาปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมปรับตัวเข้ากับแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตได้อย่างรวดเร็วจริงๆและเขาแสดงพรสวรรค์อันน่าเหลือเชื่อของเขาออกมาในการฝึกซ้อมนะครับท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยมึนงงมากๆว่าสิ่งที่นักเตะรายนี้ได้แสดงออก มันเป็นอะไรที่ว้าวมันเป็นอะไรที่แบบ perfect นะครับนะเราได้เห็นภาพการเลื้อยการยิงประตูทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งลูกเลียดลูกโด่ง โอ้โห ลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่า พวกเราเนี่ยนะครับได้เห็นภาพที่ไม่ค่อยจะได้เห็น เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับนะสำหรับกองหน้าที่มีอยู่นะครับไม่ได้ทำแบบในสิ่งที่ฮูโก้เอกิติเก้ทำมานานแล้วนะครับจนทำให้สตาฟโค้ชหรือว่า ทีมงานของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับในการฝึกซ้อมเนี่ยจะต้องมายืนดูนะฮะความอลังการความพิเศษของเจ้าฮูโก้เอกิติเก้นะครับในการเล่นมันตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับนะมันสร้างความแปลกประหลาดใจมันสร้างเซอร์ไพรส์มากๆให้กับกองหน้าของพวกเราซึ่งในเกมนี้ เรามาดูกันนะครับว่าฟลอเรนเวียตของพวกเราเนี่ยจะสร้างสรรค์เกมสร้างสรรค์โอกาส แล้วก็ทะลุทะลวงไปให้กับเจ้าฮูโก้เอกิติเก้ได้ยิงประตูมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้า2คนเนี่ยมีการปรับตัวกันเข้ากันได้นะครับฮูโก้เอกิติเก้ฟลอเรนเวียตโมซาร่าเนี่ยสามารถจูนกันติดผมมองว่าทั้ง3คนเนี่ย จะเป็น3คนที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเกมบุกของลิเวอร์พูลในยุคของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต ซึ่งแน่นอนผมอยากให้ทุกคนจับตาดู ทั้ง3คนในการเล่นร่วมกันในช่วงค่ำคืนนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆและโจทย์อีกข้อหนึ่งซึ่งกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะต้องแก้ให้ตก การเกมบุกทางด้านซ้ายนะครับมักจะมีปัญหาเกมรุกทางด้านซ้ายของพวกเรามักจะมีปัญหาที่เราเห็นบอลขึ้นทางด้านขวาตลอดและก็จะมีการไหล จากขวาไปซ้ายมีการเปลี่ยนแกนแล้วไปจบที่โคดี้กักโปแต่การสร้างสรรค์เกมจากทางด้านซ้ายขึ้นมาริมเส้นขึ้นมาตรงกลางขึ้นมาเล่นกับกองหน้าตัวในทางด้านซ้าย นะครับแล้วมีการวิ่งทะลุสอดเข้าไปหรือมีการเล่นร่วมกันทำชิ่งสวยๆ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมักจะมีปัญหาตรงนี้อยู่เสมอๆยังแก้ไม่ตกสำหรับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเกมในนัดนี้ต้องดูนะครับว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะมีวิธีการในการปรับนะฮะให้ลิเวอร์พูลมีความลื่นไหลทางด้านซ้ายได้อย่างไงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก่อนเกมการแข่งขันนะครับโค้ชทวนมาสรุปให้แล้วสำหรับประเด็นที่มีความสำคัญและท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้เกี่ยวกับ เกมการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันได้เลยโค้ชทวนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบคลิปเดี๋ยวเราเจอกันนะครับหลังเกมการแข่งขันในช่วงค่ำคืนนี้เดี๋ยวโค้ชทวนมาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันใน หลังเกมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ